มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าหนังสือมาแล้วจ้า เชิญเข้ามาเชิญเข้ามา เชิญลุงป้าน้าอา เลือกอ่านตามสบายโลกกว้างใหญ่ แต่ไม่กว้างกว่า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะการอ่านนะคะนอกจากจะช่วยพัฒนาความคิดแล้วยังช่วยสร้างจินตนาการที่มีประสิทธิภาพอีกด้วยค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Book Variety ค่ะรายการที่มาพร้อมสาระดีๆที่เกี่ยวข้องกับการอ่านค่ะ และวันนี้นะคะดิฉันก็มีทั้งหนังสือแล้วก็นิตยสารเนื้อหาดีๆมาฝากคุณผู้ชมเหมือนเช่นเคยค่ะแต่จะเป็นเล่มไหนบ้างนั้นติดตามได้ในช่วง Book Guide นะคะแต่รับรองได้ค่ะว่าคุณผู้ชมไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ช่วง Book Guide สนับสนุนโดย SE-ED Book Center ร้านหนังสือใกล้บ้านของนักอ่านทุกวัย
มาเริ่มกันที่นิตยสารก่อนเลยนะคะสัปดาห์นี้ค่ะก็มีมาฝากคุณผู้ชมถึง2ฉบับ2สไตล์เหมือนเช่นเคยนะคะติดตามได้ค่ะว่าเป็นฉบับไหนบ้างนะคะ เริ่มกันที่นิตยสารฉบับแรกค่ะอสท.นิตยสารท่องเที่ยวที่มียอดจำหน่ายสูงที่สุดของเมืองไทยขอต้อนรับลมหนาวในแบบทะเลทะเลกิ๊บเก๋อย่าบอกใครกับการเล่นลมชมทะเลเที่ยวเท่เมืองภูเก็ตจะพาคุณผู้อ่านไปสัมผัสกับกิจกรรมกระโดดร่มชมทะเลภูเก็ต unseen เมืองไทยที่จะได้ยลโฉมเมืองภูเก็ตแบบเต็มหูเต็มตาด้วยกิจกรรมผาดโผนที่ชวนให้อยากลองค่ะมาต่อกันที่คาราวานแคมเปอร์แวนขบวนเคหาดยนต์ท่องถนนชุมพรสุราษฎร์ระนองกับรถที่เปรียบเสมือนบ้านพาคุณแล่นไปได้ในทุกที่ตามใจหมายซึ่งทริปนี้จะได้สัมผัสกับสถานที่ unseen ใน3จังหวัดไม่ว่าจะเป็นทะเลชุมพรเขาสกสุราษฎร์หรือจะอาบน้ำแร่แช่น้ำร้อนที่ระนองก็ดูดีมีสไตล์ไปอีกแบบค่ะ จากเรื่องราวของการท่องเที่ยวมาถึงเรื่องสุขภาพกันบ้างนะคะกับนิตยสารฉบับนี้ค่ะ Women Health ที่ได้นางเอกสาวอย่างเจนนี่เทียนโพสุวรรณมาอวดหุ่นเซ็กซี่บนหน้าปกเล่มนี้จะชวนสาวๆมาฟิตหุ่นให้แข็งแรงเหมือนนักกีฬาด้วยวิธีการปฏิบัติแบบง่ายๆที่จะทำให้คุณเฟิร์มได้ในทุกๆวันจากนั้นมาฟังวิธีการใช้ชีวิตแบบคิดบวกจากผู้หญิงคนนี้โรสลีนาอเล็กซานเดอร์แมคเคเธอทำอย่างไรให้ชีวิตของเธอประสบความสำเร็จจากการคิดบวกบ้างในฉบับนี้มีคำตอบค่ะและปิดท้ายกันที่คอลัมน์ Beauty Lab ค่ะจะมาแนะนำสาวๆถึงวิธีการเลือกน้ำหอมให้ถูกที่ถูกเวลาค่ะเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับตัวคุณมากขึ้นซึ่งมีหลากหลายสีสันและรูปแบบให้เลือกไม่ว่าคุณจะทำงานท่องเที่ยวนัดเดทดินเนอร์หรือนัดประชุมก็มีน้ำหอมหลากหลายสีสันให้คุณเลือกลองค่ะ ในนิตยสารทั้งสองฉบับนะคะยังมีเรื่องราวที่ควรรู้อีกมากเลยทีเดียวค่ะถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะก็ไปลองหามาอ่านเพิ่มเติมกันได้ค่ะ จากนิตยสารนะคะเรามาต่อกันที่หนังสือบ้างค่ะหนังสือเล่มแรกที่หยิบมาฝากคุณผู้ชมในเสาร์นี้นะคะโตเกียวทีละก้าวค่ะคู่มือตะลุยโตเกียวเที่ยวแบบถึงจากคนเคยไปโตเกียวแบบไปแล้วไปอีกค่ะ โตเกียวนับเป็นเมืองที่น่าอยู่และสามารถตอบทุกไลฟ์สไตล์ที่มีอยู่ในตัวคุณทุกอย่างที่มีอยู่ในโตเกียวรับรองโดนใจคุณอย่างแน่นอนค่ะลองเปิดอ่านหนังสือเล่มนี้นะคะโตเกียวทีละก้าวกูรูที่หาคำตอบในทุกซอกทุกมุมของโตเกียวมาฝากคุณค่ะก่อนที่จะมีคนมาชวนคุณว่าไปญี่ปุ่นกันไหมลองเปิดอ่านหนังสือเล่มนี้ก่อนให้พอหอมปากหอมคอจะได้ตัดสินใจถูกว่าชอบหรือไม่เล่มนี้มีทุกสิ่งที่คุณอยากรู้มีทุกอย่างที่คุณอยากค้นหาและมีทุกคำตอบที่คุณสงสัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวโรงแรมที่พักภาษาญี่ปุ่นในชีวิตประจำวันวัฒนธรรมสภาพอากาศภูมิประเทศการเตรียมตัวก่อนเดินทางการทำวีซ่าพาสปอร์ตเราจะแนะนำคุณทีละก้าวทีละสเต็ปเพื่อให้คุณได้เที่ยวโตเกียวอย่างเต็มรูปแบบการใช้ชีวิตในโตเกียวไม่ได้ยากและไม่ง่ายอย่างที่คิดแต่ถ้าคุณศึกษาอย่างละเอียดจากหนังสือเล่มนี้คุณจะรู้ว่าทีละก้าวของการอยู่ในโตเกียวนั้นทำอย่างไรถึงจะสนุกสุดขั้วแฮปปี้สุดขีดหนังสือเล่มนี้มีคำตอบสำหรับคนที่กำลังอยากจะออกเดินทางไปยังโตเกียวค่ะ มาถึงหนังสือเล่มที่2ที่หยิบมาฝากกันนะคะเป็นหนังสือเล่มนี้ค่ะคุณผู้ชมคะความจริงไม่มีสีค่ะเป็นบันทึกจากใจของผู้ชายคนนี้นะคะอภิสิทธิ์เวชชาชีวะค่ะ และวันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะคะว่าพิเศษจริงๆค่ะเพราะนอกจากคุณผู้ชมจะได้ทราบความในใจของคุณอภิสิทธิ์จากหนังสือเล่มนี้แล้วนะคะดิฉันก็ยังมีภาพบรรยากาศงานเปิดตัวของหนังสือเล่มนี้ค่ะที่คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะคะได้ไปมอบลายเซ็นแล้วก็ถ่ายรูปร่วมกับแฟนคลับทั้งหลายค่ะภาพบรรยากาศจะเป็นอย่างไรไปติดตามเลยค่ะ เห็นบรรยากาศคึกคักผู้คนเยอะแยะมากมายแบบนี้ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าผู้คนเหล่านี้คือแฟนคลับตัวจริงเสียงจริงของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่มารอรับลายเซ็นและถ่ายภาพร่วมกับคุณอภิสิทธิ์ในงานเปิดตัวหนังสือความจริงไม่มีสีณห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลบางนาโดยในงานนี้ได้รับเกียรติจากผู้บริหารของบริษัท SE-ED Education จำกัดมหาชนคุณธนงโชติสรยุทธ์และคุณมนทลีโชติสรยุทธ์มาร่วมแสดงความยินดีในงานนี้ด้วยค่ะหลังจากที่คุณอภิสิทธิ์เดินทางมาถึงบริเวณงานก็ได้รับการต้อนรับจากประชาชนเป็นอย่างดีร่วมแจกลายเซ็นและถ่ายภาพเป็นที่ระลึกให้กับนักอ่านอย่างเป็นกันเองซึ่งบรรยากาศก็อบอวลไปด้วยความสุขค่ะสำหรับหนังสือเล่มนี้ความจริงไม่มีสี นับเป็นบันทึกจากใจของคุณอภิสิทธิ์กับเหตุการณ์ต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นระหว่างการดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีผู้อ่านจะได้รับฟังข้อเท็จจริงจากคุณอภิสิทธิ์ในหนังสือเล่มนี้ค่ะและขณะนี้หนังสือเล่มนี้ถือเป็น bestseller อันดับหนึ่งของร้าน SE-ED Book Center ไปแล้วนะคะอย่ารอช้าค่ะใครสนใจเรื่องราวของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็หาซื้อมาอ่านได้ค่ะที่ร้านหนังสือ SE-ED Book Center ทุกสาขาใกล้บ้านคุณค่ะ มาถึงหนังสือเล่มสุดท้ายค่ะซึ่งดิฉันเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านรอคอยนะคะเพราะอยากจะทราบค่ะว่าโชคชะตาปีหน้าจะเป็นอย่างไรนะคะกับหนังสือเล่มนี้ค่ะโชคชะตาฟ้าลิขิตปี 2556 นะคะสุดยอดคำทำนายที่แม่นยำรู้จริงและละเอียดครบถ้วนจากสินแสเข่งนะคะอาจารย์ชนทัศน์ฤทัยผ่องค่ะ หนังสือโชคชะตาฟ้าลิขิตปี 2556 เล่มนี้ได้กล่าวถึง 12 ปีนักษัตริย์ที่มีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของคนไทยในปี 2556 หากเราต้องการรู้ว่าโชคชะตาราศีในปีนี้จะเป็นอย่างไร การดำเนินชีวิตต้องระวังเรื่องอะไรบ้าง สุขภาพโรคภัยไข้เจ็บที่จะเกิดขึ้นกับเราและวิธีป้องกัน ต้องปฏิบัติตัวกันอย่างไร สินแสผู้เชี่ยวชาญด้านการพยากรณ์ทำนายดวงชะตา ได้วิเคราะห์และสรุปมาให้กับผู้อ่านในหนังสือเล่มนี้เรียบร้อยแล้วค่ะในปี 2556 ดวงชะตาของคุณจะเดินไปเส้นทางไหนบ้าง โชควาสนาจะมีมาในลักษณะไหน ตำแหน่งหน้าที่การงานจะเติบโตมากน้อยเพียงใด เรื่องของสุขภาพ ครอบครัว ความรัก ราบรื่นดีหรือไม่ และเราจะมีวิธีการป้องกันแก้ไขอย่างไร ให้ชีวิตประสบความสำเร็จ หนังสือเล่มนี้ได้ชี้แจงคำตอบไว้อย่างละเอียด อย่าลืมนะคะว่า จงอย่าเอาชีวิตและอนาคตฝากไว้กับดวง แต่จงเอาดวงและจังหวะของชีวิตมาเป็นโอกาส ตามความเชื่อที่ว่า 30 ฟ้าลิขิต อีก 70 อยู่ที่มือคุณค่ะ หวังว่าหนังสือและนิตยสารที่ดิฉันนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้คงจะถูกอกถูกใจคุณผู้ชมกันทั่วหน้านะคะ ถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่คิดว่าตัวเองมีหนังสือเล่มใหม่ๆนะคะหรือมีหนังสือเล่มโปรดที่อยากจะแชร์ประสบการณ์การอ่านกับคุณผู้ชมท่านอื่นสามารถส่งชื่อหนังสือนะคะหรือทำเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆส่งมาที่แฟนเพจในรายการของเราได้ค่ะและหนังสือเล่มไหนของคุณผู้ชมนะคะได้ออกในรายการทางทีมงานก็จะมีของขวัญเล็กๆน้อยๆมอบให้ด้วยค่ะอย่าลืมมาแชร์ประสบการณ์การอ่านร่วมกับเรานะคะสำหรับช่วงหน้านะคะดิฉันมีเรื่องราวความรักฉบับเฮฮาแต่ได้สาระมาฝากกันค่ะแต่จะน่าสนใจอย่างไรนะคะต้องอดใจรอกันสักครู่ค่ะช่วงนี้ไปพักกันก่อนนะคะ
เชิญเข้ามา เชิญลุงป้าน้าอา เลือกอ่านตามสบาย โลกกว้างใหญ่ แต่ไม่
Hello everyone, my name is Ludi. สวัสดีครับ ผมชื่อลูดี้ ตอนนี้ผมกำลังสนุกกับแบบเรียน Interactive Multimedia สุดล้ำของผมอยู่ครับ ที่ทั้งสนุกแล้วยังได้ฝึกทักษะภาษาอังกฤษไปพร้อมๆกัน ทั้งที่โรงเรียนและที่บ้าน อยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะ ว่าผมเรียนภาษาอังกฤษที่ไหน ถ้าอยากรู้เราไปหาคำตอบด้วยกันเลยครับ
ที่ Active English เด็กๆ จะได้สนุกและมีความสุขไปกับการเรียนภาษาอังกฤษ ด้วยหลักสูตรการเรียนการสอนที่จัดทำขึ้นเป็นพิเศษสำหรับน้องๆ วัย 5-12 ปี ด้วยหลักสูตร Active English ซึ่งมุ่งเน้นการสร้างทักษะการใช้ภาษาอังกฤษ English Proficiency ที่ทำให้เด็กๆ สนุกสนานไปกับการฝึกใช้ภาษาอังกฤษ และสามารถเพิ่มอัตราการใช้ภาษาอังกฤษ English Use Rate ทั้งการฟัง พูด อ่าน และเขียน ได้มากกว่าการเรียนภาษาอังกฤษในหลักสูตรอื่น ๆ ถึง 10 เท่า และเห็นผลแบบก้าวกระโดดภายใน 100 ชั่วโมงของการเรียนกับ Active English
มาพัฒนาการเรียนรู้ไปกับหลักสูตรภาษาอังกฤษที่สนุกแบบไม่รู้จบที่ Active English ไปด้วยกันนะครับ
Keep your English active by Active English.
อยากเก่งด้วยความสนุกสนานเข้าไปที่ www.c1learning.com หรือโทร 02 657 6003
เชิญเข้ามา เชิญเข้ามา เชิญลุงป้านาอา เลือกอ่านตามสบาย โลกกว้างใหญ่ แต่ไม่กว้าง
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Book Variety กับช่วง Book Focus ค่ะ Book Focus สัปดาห์นี้นะคะดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปหัวเราะแบบได้สาระความรู้นะคะ กับพระนักเทศน์ชื่อดังค่ะ พระมหาสมปองตาลปุตโตค่ะ ซึ่งท่านจะมาสอนเรื่องราวความรักในแบบฉบับของธรรมะนะคะ กับหนังสือเล่มนี้ค่ะ Love เว่อร์ บ่อยครั้งที่ความรักทำให้เรายิ้ม บ่อยครั้งที่ความรักทำให้เราเสียน้ำตา บ่อยครั้งที่ความรักทำให้เราเริงร่า และบ่อยครั้งที่ความรักทำให้เราว้าวุ่น Love เว่อร์เล่มนี้ขอยกหลากหลายเรื่องราวของความรักมาเป็นแนวทาง ให้ข้อคิด หาทางออก และสร้างพลังใจ ในสไตล์พระมหาสมปองที่อ่านไปยิ้มไป มีความสุขสนุกแบบได้ความรู้ เพราะหนังสือเล่มนี้ได้ให้ทั้งสาระและความสุขแก่ผู้อ่าน เพราะความรักสวยงามเสมอ แต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของการรักให้เป็น ผู้เขียนหวังว่าหนังสือเล่มนี้จะช่วยให้ผู้อ่านคิดและมองความรักของตัวเองได้ชัดมากขึ้น และรักษาความรักให้สวยงามตลอดไป สำหรับคนที่กำลังผิดหวังกับความรัก ก็ลองหยิบเล่มนี้ขึ้นมาอ่านนะคะ พิจารณาความผิดพลาดด้วยเหตุและผล แล้วความรักจะบังเกิดกับตัวคุณ จงรักให้พอดี อย่าเว่อร์เกินไป และอย่าน้อยเกินไปนะโยม มาถึงตอนนี้นะคะ คุณผู้ชมก็คงได้รับความรู้พอที่จะเป็นน้ำจิ้มกันไปแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเราไปฟังข้อคิดแล้วก็แนวทางดีๆ จากพระนักเทศน์ชื่อดังรูปนี้เลยค่ะ พระมหาสมปองตาลปุตโตนะคะ งั้นเราไปฟังกันเลยค่ะ กราบนมัสการค่ะพระอาจารย์คะ
เจริญพร
อยากจะเรียนถามเลยนะคะว่า Love เว่อร์เล่มนี้พระอาจารย์ตั้งใจจะถ่ายทอดอะไรให้กับคนอ่านได้รับทราบค่ะ
อันดับแรกก่อนเลยก่อนที่จะถ่ายทอดอะไรเนี่ยอาตมาเป็นปรากฏการณ์ของหนังสืออาตมาออกมาหลายสิบปกแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่มีปกนี้มีเล่มเนี้ยฮะที่
ค่ะ
ขึ้นอันดับหนึ่ง
อืม
ที่เรารู้สึกว่าโอ้โหจริงๆเราติดแค่ top 10 เนี่ยก็จะดีใจแล้วนะ top
ค่ะค่ะ
100นี่ก็ดีใจแล้วนะ
<laughs> ค่ะ
นี่อันดับหนึ่งเลยอยู่
อันดับหนึ่งเลย
เพราะว่าเขาจะต้องเช็คทุกวันแต่เราอยู่ตั้งเกือบเดือนนะซึ่งจริงๆมันต้องสลับกันขึ้นนะพูดง่ายๆ
ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะค่ะแต่อันนี้ก็คือเหมือนกับว่าติดชาร์ตครองแชมป์เลย
แต่ ปีก่อนปีอะไรไม่เคยได้ขึ้นนะฮะเราแพ้จะมักจะแพ้
ค่ะ
ดิวจิตสัมผัสแพ้เจนยานทิพย์อะไรเงี้ยแพ้ผีมาตลอดเลยฮะ
อ๋อ ค่ะค่ะ <laughs> คราวนี้พระขอขึ้นบ้างใช่ไหมคะ
ได้ขึ้นเนี่ยก็
มันจะได้ชื่อว่าธรรมะชนะอธรรม
ไม่ถึงขนาดนั้นฮะแต่ก็เป็นปรากฏการณ์เพราะว่าเป็นเล่มแรกที่ขึ้นถึงขั้นอันดับหนึ่งเลยอะไรเงี้ย
แต่ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็อยากจะถ่ายทอดเรื่องความรักเพราะว่าคนเราหนีความรักไม่ได้นะฮะ
อืม
เพลงก็ต้องความรักละครก็ต้องความรัก
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวพักกับพงก่อนน้อยใจแม่ทิ้งไป
ค่ะ
ก็ไปทำเป็นจะแอบคบกับน้องสาวหรือเปล่า
อืม
น้อยอกน้อยใจอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
ตะวันทอแสงฮะตะวันไม่ได้ดูหรอกฮะอันนี้เจ้าว่าเล่าให้ฟัง
โอ้ย
นะฮะคือคนเรายังไงก็มีความรักอยู่แล้วทำยังไงเราจะ
ค่ะ
เป็นผู้ที่มีความรักอย่างถูกต้อง Love เว่อร์นี่มองในสองในนะหนึ่ง
อืม ค่ะ
love จนเวอร์รักมากอะไรเงี้ยหัวทิ่มหัวตำกับรักแบบเป็นนัก
อืม ค่ะ
เป็นผู้รักเป็นผู้สร้างความรักให้กับทุกคนอะไรเงี้ยก็อยากให้คนได้รู้จักความรักนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะบางคนแบบเหมือนคล้ายๆตัวเองรู้จักความรักอะแต่บางทีพอเราไปถามอะถามวัยรุ่นด้วยซ้ำเลย
อืม
ซึ่งน่าจะอยู่ในวัยนี้ความรักคืออะไร
ค่ะ
เงียบเลย
ค่ะ
ความรักเหมือนผีมีแต่มองไม่เห็น ยกเว้นดิวจิตสัมผัสและเจนญาณทิพย์อาจมองเห็นได้
อืม
ความรักเหมือนหมอฟัน
<laughs> ค่ะ
โกหกเราอยู่นั่นไม่เจ็บไม่เจ็บ
อืม
จริงๆเจ็บเจ็บเคยไปถอนฟันไหมฮะ
เคยค่ะพระอาจารย์
หมอฟันจะบอกกับเราว่าไม่เจ็บครับไม่เจ็บครับ
นิดค่ะ
<laughs> ไม่เจ็บอะไรเลือดไหลเต็มปากเลย นี่เพิ่งอ่านเจอเลยนะในหนังสือนี่ลงไม่ทันต้องขออภัยอาจจะเป็น
ค่ะ
Love เว่อร์ 2ขออภัยนะ
ค่ะ ยังไงรายการนี้ก็ได้ฟังก่อน
ความรักก็เหมือนตด แม้ไม่เห็นด้วยตาแต่คุณก็รู้ว่ามันมีอยู่จริง เข้าคอเลย ธรรมะธรรมโมเป็นพระเป็นเจ้าความรักก็เหมือนเทียนไขดูสว่างไสวแต่ก็มีน้ำตา
ค่ะ อืม อืม
เขาจึงเตือนเราแรงๆว่าขออภัยนะเตือนแรงมากไม่เป็นไรสัตว์คู่บ้านคู่เมืองอย่าทำตัวเป็นควายไปไหนก็ต้องมีเขาทำตัวเป็นเราไม่มีเขาเราก็อยู่ได้
ค่ะ แล้วก็อยู่ได้อืม
ให้รู้จักความรักให้รู้จักว่าควรจะวางตัว
อืม อืม
วางใจยังไง ให้มีคุณค่าก็เหมือนพัฒนาบุคลิกภาพนะ
ค่ะ
เหมือนกันนะการจะมีความรักเราต้องมีบุคลิกยังไงถึงจะเป็นคนที่มีคุณค่า
อืม อืมค่ะ
เราจะเป็นนางเอกหรือเป็นนางร้าย นางร้ายนี่อาจจะดูมีสีสันแต่เวลามีงานพวกโฆษณาเนี่ยนางเอกเขาจะเอาไปหมดเลยนะ
ค่ะ อ่าค่ะ
นางร้ายไม่ค่อยได้นั้นเราจะควรจะวางตัวเป็นนางเอกไม่ควรจะอะไรยังไง
ค่ะ อื
เล่มนี้ก็จะบอกประมาณนั้นฮะบอกแม้กระทั่งขั้น
ม ค่ะค่ะพระ
ถ้าคุณอกหักผิดหวังเสียใจ
ควรจะต้องทำยังไงเสียใจขนาดไหน
ต้องทำยังไงเสียใจขนาดไหนเราจะต้องท่องคาถาไว้ไหม
ค่ะ อืม
เวลาเรามีแฟนเนี่ยจะแต่งงานเนี่ย
ค่ะ
สักวันมันต้องทิ้งเรา
<chuckles>
สักวันมันต้องทิ้งเราถึงวันหนึ่งผู้ชายบอกเลิกเราเลิกกันเถอะผู้หญิงหัวเราะเลย <laughs> กูว่าแล้ว
<chuckles>
ดีแล้วท่องไว้ตลอด
ค่ะให้ใช้คาถานี้
รุ่นเล่มนี้มีหรือเปล่านะยอมต้องติดตาม
ค่ะพระอาจารย์คะแล้วหลายๆคนก็นึกเหมือนกันนะคะว่าในขณะที่พระอาจารย์เป็นสมณเพศเนี่ยจะรู้เรื่องราวความรักได้ดีไปกว่าโยมได้ยังไง
นี่เลยฮะนี่คือพื้นฐานอาตมาเลย
ค่ะ
การยุ่งเรื่องชาวบ้านเนี่ยเป็นงานอย่างหนึ่งฮะ
ค่ะ
ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านมาตั้งแต่
<chuckles>
<laughs> แม่พ่อแม่สอนพื้นฐานนี้ให้มา
ค่ะ ค่ะ
ชอบฟังเรื่องคนนี้เรื่องคนนั้น
อืม
ชอบฟังฮะใครคุยกัน
ค่ะ
มันก็เหมือนแฟนพันธุ์แท้นะฮะบางอย่างบางเรื่องเราไม่รู้เลยนะฟังเขาคุยกันเราก็สนุกละเฮ้ยบางทีเราได้รู้ไปด้วยก็เหมือนกันนะเวลาโยมคุยกัน
ค่ะ อืม ค่ะ เวลาที่มาปรับทุกข์กับพระอาจารย์อย่างนั้นใช่ไหมคะอืม
ลูกๆหลานๆคุยกันนักเรียนคุยกัน
ค่ะ
เช่นมุกหนึ่งเนี่ยคลาสสิกเลยทุกวันนี้ก็ยังฮาอยู่เลย
ค่ะ
อาจารย์เนี่ยผู้ชายคนหนึ่งมาจีบหนูอ่ะผมชอบมันเลยอ่ะหน้าตาอย่างกับปลาบู่ชนเขื่อน
<chuckles> <laughs>
แวบเลยแวบเลยเข้าสมองเลยปลาบู่ชนเขื่อนคิดได้ยังไง
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็เอาไปประยุกต์ในการสอนบางคนก็ไปอกหักผิดหวังเสียใจฆ่าตัวตาย
อืม ค่ะ ค่ะ
ไปดูหน้าผู้หญิงโอ้สวยมากไปดูหน้าผู้ชายที่จะฆ่าตัวตายพวกเขา หน้าตายังกับปลาบู่ชนเขื่อน
<chuckles>
หน้ายังกับลิงเมากะปิหน้ายังกับแย้อมแฮกหน้ายังกับปากกระโหดโตขึ้นโอ้ยังมีหลายหน้าพระอาจารย์นึกไม่ออกเห็นไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
พูดคุยกัน
อืม
ได้มุกมาละ
อ
ได้ศัพท์แปลกืๆมาละ
มค่ะ
ก็เอามาลงไว้ในหนังสือเอามาบรรยาย
อืมค่ะ
ฉะนั้นความรู้มีทางตรงทางอ้อม
อืม
ไม่ต้องไปเสพยาก็รู้ว่ามันหลอนประสาทกดประสาทกระตุ้นประสาทผสมประสาน
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องไปขับรถชนใครตายก็รู้ว่ามันรู้สึกแย่แค่ไหน
ค่ะ
นะไม่ต้องไปเมาแล้วขับเป่าเกินไป
อืม
50 60 70 80 มิลลิกรัมก็รู้ว่ามันแย่
ค่ะ อ
นะฮะ
ืม
ฉะนั้นแล้วความรักก็เหมือนกันนะเรา
ค่ะ
อ่านเราพูดคุยเราสังเกตอะไรเงี้ย
อืม
ทำไมคู่รักบางคู่มีความสุขจังเลยก็สังเกตพ่อแม่ตัวเอง
อืม
พ่อแม่ก็อาตมาก็เลยเป็นคนอารมณ์ดีอาตมาก็เลยติดนิสัยอารมณ์ดีมาด้วย
ค่ะ อืมอยู่ในสายเลือด
หลายคนสงสัยทำไมพระมหาสมปองอารมณ์ดีมีความสุขพ่อแม่ฮาขนาดนั้นลูกจะไปโซคีได้ยังไงแล้วมองในแง่บวกด้วยความรักต้องมองอะไรที่เป็น
อ๋อ ค่ะ อืม
positive thinking อาตมาเกิดมาเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยพ่อแม่มีลูก7 คนนะ
ค่ะ
ไม่ต้องห่วงอะเขา love เว่อร์เขาก็เลยรักกันมากเขาก็เลยมีลูกเยอะ
อ่า <laughs> ค่ะ
6 คนแรกนี่รวยมากมีโรงสีมีลานมันโอ้พ่อแม่นี่ปลื้มลูก6
โอ้โห
คนนี้มาก
ค่ะ
ลูกคนที่ 7 ลูกคนที่7เกิดมา
คนที่เจ็ด ปลื้มไปกว่านั้น
ไฟไหม้บ้าน
<laughs>
แทนที่จะด่าเราภาษาจีนเขาเรียกอะไรล่องจุนตัวซวยไม่เลย
ค่ะค่ะ
ชื่นชมเราอีกแม่คุยกับพ่อพ่อลูกของเราคนนี้ต้องมีชื่อเสียงในอนาคตอย่างแน่นอนเลยพ่อทำไมล่ะแม่เพราะลูกคนนี้เกิดมาฮอตมาก
อ๋อ <laughs>
ร้อนแรงถึงขั้นไฟไหม้บ้านขนาดบ้านเรายังเอาลูกเราไม่อยู่เลยพ่อ
เออ
จะสร้างบ้านใหม่เลยพ่อ
เออ
love เวอร์ไหมฮะ
ค่ะ
love เวอร์มากแทนที่จะด่าเราว่าเรารักเรามากพ่อก็เลยบอกย้ายจังหวัดใหม่เลยดีกว่าแม่
โอ้โห ค่ะ <laughs>
แม่ก็เป็นคนอารมณ์ดีเพราะมีความรักต่อพ่อต่อเราอย่างเงี้ยล่าสุดก็นึกยังไงไม่รู้ไปรักกับเบาหวาน
อืม อืมค่ะ อ้าว
ไปเป็นเบาหวานนะนอกจากจะลงตำแหน่งมารดาพระมหาสมปองยังไม่พอ
ค่ะ ค่ะ
ยังจะไปเป็นเบาหวานอีกแต่มาก็เลยแม่จะเป็นเบาหวานทำไม
โอ้โห ภาระหน้าที่ท่านจะหนักเกินไปไหมคะ
เป็นแม่อย่างเดียวก็พอแล้ว
อ่าค่ะ
อำแม่อำแม่คนรักกันก็อำกันไปไม่โกรธกันหรอกแม่อำคืนเลยสิไม่เป็นไรหรอกลูกมหาสมปองเบาหวานในกรรมพันธุ์เดี๋ยวแม่ยกให้
อ่า อ่า ค่ะ <laughs>
ดูสิเนี่ยคนมีความรักอะไรก็เบ่งบานกันหมด
ค่ะโอ้โห
มีแม่นะ
ค่ะ
เห็นไหมอาตมาก็ดูจากโยมพ่อโยมแม่
อื
หรือทุกวันนี้ตั้งแต่นายกรัฐมนตรีเป็นผู้หญิงส่งผลกระทบต่อผู้ชายเรามาก
ม ค่ะ ค่ะ
ผู้ชายเราอ่อนแอลงไปเยอะรู้จากไหนรู้จากงานแต่งดาราไม่มีเจ้าสาวร้องไห้มีแต่เจ้าบ่าวร้องไห้ คู่แรกก็เริ่มจากสงกรานต์กับแอปเป็นพระเป็นเจ้าไม่ค่อยรู้เรื่องดาราเท่าไหร่สงกรานต์อายุ29แอปอายุ32น้อยกว่าแอป3
ค่ะ
ปีสงกรานต์วันแต่งงานเนี่ยโอ้โหแอปยิ้มตลอดเลยอยู่บนซ่าเขาใหญ่
ค่ะ ค่ะ อ่า
สงกรานต์นี่ร้องไห้ซบหน้าอกแอปแอปก็ปลอบใจจะจัดให้นะจะจัดให้นะเสื้อผ้าหน้าผมไม่มีใครรีดเสื้อให้หรือรีดให้ไม่มีใครจัดอาหารก็จัดให้มีภรรยาภรรยาเป็นคนจัดให้ไง
ค่ะ ค่ะ <laughs> อืม ค่ะ ค่ะ
มีความสุขคู่ต่อมาก็ชายกับวิกกี้โอ้วิกกี้นี่จะเรียกว่ายิ้มเลยหัวเราะเลยทีเดียว
อืม ค่ะ <laughs>
อารมณ์ขายออกอารมณ์จะคานได้มีความสุขมากเลยเดี๋ยวกันเล่นนะจ๊ะชายนี่ร้องไห้
อ
น้ำตาเยอะทิชชู่ยุ่ย
ื ม ค่ะ
โอ้ต้องร้องหนักมากนะโยมเริ่มมาอารมณ์ดีก็ตอนโฆษณานิติพลคลินิกนี่เอง
อ๋อค่ะ
ใครๆก็ชมว่าเจ้าสาวชายสวย
ค่ะ
เขินนิติพลทำยากอะพระวุฒิศักดิ์เป๊ะทำง่ายมากเลยนะเนี่ย
อืม
ว่ากันไปเห็นไหมก็ดูโฆษณา
ค่ะ
มันก็เป็นรวบรวมโอ้โหจะมา
อืม
ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านนะโชคดีของโยมมากเลยก็เลยดูทั้งโฆษณา
ค่ะ
สังเกตพ่อแม่วัยรุ่นคุยมาเข้าหูอ่านเฟซ
ค่ะ อืม โอ้ค่ะ
บุ๊กความรักเหมือนตนนี่อ่านมาจากเฟซบุ๊กนะฮะคิดเองไม่ได้แล้วนะเนี่ยก็เอามาลงไว้ในหนังสือเล่มนี้
ค่ะค่ะ พูดได้ง่ายๆว่าท่านรวบรวมมาจากหลายๆแหล่งเลยมาอยู่ตรงนี้เลยคือกลั่นออกมาแล้วประมาณนั้นค่ะ
เจริญพรใช่ครับ
ค่ะพระอาจารย์ขาและถ้าจะถามถึงนิยามความรักของพระอาจารย์ล่ะคะ มันหมายถึงอะไร
โอ้นึกถึงเนตรกาแฟนะ รักคือคำคำนี้ รักคือการให้รักคือหลายๆอย่างเพราะอาตมารักคือความสุขอ่ะคือความสุขที่
ค่ะ
ได้ให้ก็ได้
ค่ะ
ว่าจะให้อาตมาเนี่ยให้ธรรมะกับญาติโยมเนี่ยรักญาติโยมนะฮะเดี๋ยวตอนสักหน่อยนึงก็ต้องไปบรรยายแล้วเนี่ย
อืม อืม
รักที่ จะได้เดินทางไปเห็นที่นั่นที่นี่อุ้ยประเทศไทยเรามีมุมนี้นะอุ้ยระนองเขามีอะไรหลายอย่างนะมีน้ำพุร้อน
อืม ค่ะ
อุ้ยระยองเขาก็มี อะไรต่างๆนอกจากโรงงานนะเขามีหลายๆอย่างดีนะสยามเมืองระยองนะอุ้ยชัยภูมิบ้านเราก็มีที่เที่ยวเยอะพี่เบิร์ดยังมาเลยนี่พี่เบิร์ดนั่งตรงนี้พี่เบิร์ดนอนตรงนี้เอ๊ะพี่เบิร์ดก็ฉี่ตรงไหนนะ มอหินขาวบอกหมดเลยว่าพี่เบิร์ดทำอะไรตรงไหน
ค่ะ ค่ะ
นี่ไปบ้านพี่เบิร์ดจะบอกเนี่ยมาไปดูบ้านพี่เบิร์ดเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
ทุ่งกระเจียว
อืม
ความรักคือการได้เดินทางไปที่นั่นที่นี่
ค่ะ
ได้ให้ธรรมะ
อืม
ได้ให้โยมมีความสุข
ค่ะ
บางคนหลับฮะตอนแรกก็สารภาพว่าไม่ได้มีความสุขนะโยมหลับ แต่เราก็เครียดนึกว่าโยมไม่ชอบเรา
ยังกล้าหลับต่อหน้าพระอาจารย์
2 ชั่วโมง
เต็มเต็มเลยใช่ไหมคะ
คนอื่นหากันหมดเลยแก15 นาทีแรกแกก็หลับแล้วพอเสร็จปุ๊บเราก็คิดว่าคงไม่ชอบเราเดินมา
ค่ะพระอาจารย์ว่ายังไงคะ
หลวงพี่สมปองก็ว่าไงโยมวันนี้ผมได้ประโยชน์มากเลยครับโอ้โยมจะได้ประโยชน์อะไรโยมหลับตั้งแต่15 นาทีแรก
ค่ะ
โอ้หลวงพี่ไม่รู้ไรผมนอนไม่หลับหลายเดือนแล้วครับ
เออ
เครียดเครียดหลวงพี่รักษาหมดไปแสนก็ไม่หายวันนี้มาฟังหลวงพี่เทศหลับเป็นตายครับหลวงพี่ครับ
อืม
หลวงพี่จะเทศเดี๋ยวอะไรบอกผมด้วยครับก็รู้สึกมีความสุขแปลก
เหมือนเป็นยานอนหลับให้เขาใช่ไหมคะ
ๆใช่ ความรักคือการที่เราไม่มีเชื้อชาติศาสนา
อืม ค่ะ
เทศสไตล์นี้โชคดีมากเลยศาสนาไหนก็ได้มนต์ พี่น้องมุสลิมนะสตูล
ค่ะ ค่ะ
สงบสะอาดธรรมชาติบริสุทธิ์มารับด้วยตัวเองด้วยพี่น้องมุสลิมพาไปพักโรงแรมอ่านนานๆได้พักโรงแรมทีพระหิ้วเป็นโตมาให้เองนั่งรอบรรยายถามท่านนายกซึ่งท่านก็เป็นพี่น้องมุสลิม
อืม โอ้ ค่ะ อืม ค่ะ
ทำไมถึงนิมนต์อาตมามาเทศให้พี่น้องมุสลิมฟังนะเป็นพระ
อืม
อ๋อผมเสนอชื่อพระในรูปในที่ประชุมครับเขาไม่อนุมัติแต่พอเสนอชื่อพระมหาสมปองเขาอนุมัติทันทีเทศดีใช่ไหมท่านอ๋อเขาบอกพระรูปนี้ไม่ค่อยมีธรรมะเท่าไหร่ครับ
<laughs>
ฟังแล้วสบายใจลื่นหูไม่มีความแตกต่างทางศาสนา
ก็เลยไม่ ค่ะ เรื่องราวความรักและความเฮฮาจากพระมหาสมปองยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ สัปดาห์หน้าค่ะเราจะมาติดตามกันต่อนะคะ แต่สำหรับวันนี้ Book Variety หมดเวลาลงแล้วค่ะ ปิดท้ายกันด้วยข้อคิดดีๆจากโรงเรียนเพลินพัฒนาเหมือนเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
โจทย์ที่ท้าทายความสามารถ งานที่มีลำดับขั้นของการเรียนรู้ที่ชัดเจน และมีความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการทำงานให้เห็นอยู่เป็นระยะ จะช่วยให้ผู้เรียนอยู่กับการเรียนรู้ทุกเรื่องได้อย่างต่อเนื่อง โดยไม่รู้สึกเบื่อหน่าย
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าหนังสือมาแล้วจ้า เชิญเข้ามาเชิญเข้ามา